แผนให้ดีๆวางแผน
เออ
เอายังไง
อ่ะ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 ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวให้เวลาเตรียมตัวสามวันนะครับ
เอายังไงเออ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอ อ นี่เสียสละพายอยู่ไว้เลย เดี๋ยวเราจะเนียนๆกับเธอเอง
ครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะจับเวลานะคะนับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลุย
อ่านะครับ
ไปเลยค่ะ
เราจะดูกันว่านะครับจะใช้เวลา
รู้รู้สึกว่าแฟนคลับเขาแบบปกป้องกันมากเลยนะเนี่ย
กี่วินาที
แฟนคลับเขาปกป้องมากๆโอ้โห
อ่านะครับเรายังไม่บอกคะแนนเดี๋ยวมาบอกในตอนท้ายนะครับ
ไม่บอกเวลาเราไม่บอก ดูว่าใครจะทำเวลาได้ดีที่สุด คนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดจะได้เสื้อจากน้องฟีฟ่าที่ใส่อยู่ไป
อ่า อ่าดังนั้นนะครับคู่ต่อไปนะครับจะเป็นน้องฟีฟ่านั่นเองนะครับพร้อมไหมครับพร้อมนะครับเหงื่อแตกเชียวนะครับ
เออ ค่ะ นี่บอกให้นะเมื่อเมื่อวานนี่แบบท่าแต่ละท่าไม่ธรรมดามาก
ครับ โอ้โห
วันนี้ฟีฟ่าอย่ายอมนะ อย่ายอมท่าธรรมดาอย่างนี้เลยอย่างนี้
อ่าอ่าเออ
เออ ฟีฟ่าใส่
ไม่ธรรมดา
มันต้องไม่ธรรมดาสิฟีฟ่า
พร้อมไหมครับ รอฟังเสียงสัญญาณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นับถอยหลังให้นะคะห้าสี่สามสองหนึ่งลุยไปเลย
อ่า
ดูสิ
นี่นี่
เดินแต่ว่ารีบกันมาก
ลงไหมเอ่ยเย
อ้อ้
ยังไม่บอกคะแนน
ท่าของฟีฟ่าเนี่ยก็ว่าไม่ธรรมดาละตอนนี้ไว้ปัดเหงื่อเอาท่าไหนดีล่ะ
ครับ
ไว้ปัดเหงื่อละเอาล่ะดูซิว่าไว้จะมีท่าไหนที่จะดูแลตุ๊กตาตัวนี้ไปกับแฟนคลับได้บ้าง
ตกลงกันเองครับตกลงกันเอง
เอายังไงล่ะพี่อ่า
ห้ามใช้มือนะครับ โอ้
อันนี้
ปาดเหงื่อเลย
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือมุมที่ใช่
ครับ
มันเป็นอ้อมกอดเดี๋ยวนะเวลากันนะถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งลุย
อ่า
ไป คือมันเป็นมุมที่ใช่อ่ะ ไปแล้วค่ะ
เย้ นะครับตอนนี้ทีมงานกำลังสรุปคะแนนอยู่นะครับท่านที่ได้คะแนนแล้วก็ทำคะแนนเร็วที่สุดนะครับจะได้เสื้อที่น้องฟีฟ่าใส่อยู่นะครับ
สำหรับผู้ที่ได้ลำดับที่สามค่ะ บอกเลยว่าทำคะแนนได้ดีมาก
ครับ อ่า
สามสิบแปด วินาที
อ่า
ได้แก่น้องพายอาค่ะ
เย้นะครับ
ไม่เป็นไรเราก็ให้โปสการ์ดเก๋ๆนะ เป็นโปสการ์ดแบบ limited edition เลย
อ่า
สำหรับผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งเราต้องบอกก่อนขอบอกรางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งเนี่ย เขาทำไป แปด วินาที รางวัลที่สองเนี่ยเขาทำไป สิบเอ็ด วินาที
ครับ
ผู้ที่ทำเวลาได้เร็วนะคะ แปด วินาทีได้แก่คู่ของน้องฟีฟ่าค่ะ
เย
และคู่ของน้องไว้เป็นโปสการ์ดโอ้โห
้ อุ้ยใส่ให้ด้วยใส่ให้ด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่า
ค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพเป็นที่ระลึกตรงกลางนิดนึงค่ะ
ครับ เห็นแล้วฟินแทนเลยนะครับ
ฟินน่ะแต่ละท่าไม่ธรรมดา
เรียกได้ว่ามีโอกาสเรียกได้ว่าเป็นไปได้ยากมากที่เราจะได้มาเรียกได้ว่าใกล้ชิดนะครับกับแฟนคลับเรียกได้ว่าดาราที่เราชื่นชอบแบบนี้นะครับต้องขอบคุณ Uniqlo ด้วยนะครับ
อยากเล่นกันอีกไหมคะ อยากไหม อยาก เรายังมีอีกหนึ่งเกม
อ่า
ขอบคุณนะคะ